วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับสนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox Map All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวละครที่ถูก adjust หรือว่าทำการปรับสมดุลนะหรือว่า buff นั่นเองนะครับเข้ามานะครับในครั้งนี้นะในอัปเดตนี้คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าตัวละครพวกนี้นะครับเป็นตัวละครที่บางตัวนั้นเป็นตัวละครอยู่แบบว่าช่วงโลกแรกนะครับเล่นช่วงโลกแรกอะไรประมาณนี้ส่วนโลกที่2เนี่ยบางตัวมันก็สามารถเอาไปเล่นได้กลับไปเล่นได้หรือว่ามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับในวิดีโอนี้นะครับผมก็รวบรวมมาแล้วหลายตัวเลยนะครับแต่ว่ามีบางตัวที่อาจจะแอบปรับแล้วผมไม่เจอก็ได้นะครับผมใครที่รู้ก็รบกวนคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอรบกวนฝากกดไลค์คนละ1ทีกันด้วยนะครับทุกคนแล้วเราไปดูครับว่าแต่ละตัวนั้นมีอะไรบ้างนะครับอย่างตัวแรกเลยครับผมตัวแรกนี้คือจากเรื่องบีนะครับสำหรับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่เป็นต้นเกมนะครับผมแล้วก็หลายๆคนก็น่าจะเคยใช้น่าจะเคยเห็นนะครับตัวละครนี้นะครับซึ่ง damage อยู่ที่นี่ครับผมแค่130นะครับที่เลเวล20นะครับทุกคนที่ผมมีนะครับต่อมาครับ Evil Chain นะครับผมรู้สึกว่าตัวละครนี้นะฮะมันมาจากเรื่องถ้าจำไม่ผิดนะคนเก่งฟ้าประทานนะครับทุกคนสำหรับตัวละครนี้นะมันบทบาทมันไม่ค่อยมีนะแต่ผมก็คิดว่ามันก็อาจจะเก่งอยู่นะครับตอนนี้ก็ buff มาไม่รู้ว่า buff มาเก่งหรือเปล่านะครับเพราะว่าอัปเกรดเพิ่มมา1ขั้นนะครับสำหรับตัวละครนี้ที่ผมมีคือเลเวล20นะต่อมาคือทันจิโร่นะครับโอ้โหนานมากครับตัวละครนี้ตั้งแต่ผมยังไม่เล่นเลยด้วยซ้ำนะครับในที่สุดมันก็ buff นะครับทุกคน buff นะฮะ buff แค่2ขั้นนะครับไม่รู้ว่ามันเก่งขึ้นหรือเปล่านะคือจริงๆมันควรจะมี6ดาวได้แล้วนะแต่ว่าก็ยังไม่มีนะครับไม่เป็นไรนะครับสำหรับตัวละครนี้ก็ buff มาเดี๋ยวไปดูกันว่าเก่งไหมต่อมาครับเซนิสึครับผมเซนิสึพระเอกของเรานั่นเองนะครับจริงๆไม่ใช่พระเอกนะฮะตัวละครนี้ผมเล่นก็เพิ่งเล่นอ่ะคือผมสุ่มตัวนี้ได้น่าจะได้เป็นตัวแรกมั้งตัวนี้นะครับผมก็ buff มานะครับไม่รู้ว่าเก่งขนาดไหนนะมี orb ด้วยนะครับต่อมาคือตัวนี้นะครับตัวละครนี้นะครับผมมันก็ buff มานะครับเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นในเนื้อเรื่องโลก2นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างดีนะฮะมีโบลอสแล้วก็มีเดดเดอะคิดแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นตัวละครที่รู้สึกจะอยู่ในเรื่องของม็อบร้อยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะรีวิวให้นะครับสำหรับตัวละครพวกนี้มันมีเยอะมากประมาณเท่าที่ผมเห็นนะประมาณ8ตัวได้นะครับในรีวิวนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะใส่ orb ให้กับตัวละครที่นี่ก่อนดีกว่าครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะมีแค่นี้มั้งเท่าที่ผมเห็นนะไปครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าตัวละครที่ทำการ buff adjust มาเนี่ยมันเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ส่วนมากเท่าที่ผมดูนะดูจาก stat แล้วผมว่ามัน buff มาเอาไว้เล่นเฉพาะคนที่เป็นผู้เล่นใหม่เท่านั้นแหละนะครับเราอย่างเราที่เลเวล100กว่าแล้วมาเล่นในโลก2เนี่ยก็คงอาจจะไม่ต้องใช้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูเลยดีกว่านะครับผมตัวนี้เลยจากบีดนะครับมา ตัวนี้ก็ในROV ผมก็มี skin นะแต่ว่าผมเล่นไม่เป็นนะสำหรับมูราตอนนี้ก็มาอย่างมาเลยตัวละครนี้ buff ทั้งหมด2ขั้นนะก็คือ2อัปเกรดขึ้นมานะครับเรามาอัพกันนะครับ โอ้โหโคตร lag เมื่อกี้กระตุกนะขออภัยด้วย 6.5 วิโจมตีหนึ่งที โอ้โหโคตร lag ทุกคนอันนี้จริงจังมาก โอ้โหโคตร lag ทำแบบนี้ได้อย่างไรโอเคตัวละครนี้คือภัยพิบัติธรรมชาติจริงๆครับเกมนี้โอ้โห โอเคเราอัพไปเลยนะครับคือมัน buff มา2ขั้นสุดท้ายนะ R4AV โห lag มาก โอ้ lag สุดๆ2ขั้นสุดท้ายนะครับมัน buff ประมาณตอนนี้คือที่ผมมีคือ 17,000 นะเรา buff ไปครับใช้เงิน 2,001 นะฮะ damage เพิ่ม200กับ ออกเพิ่มมา 5,000 นะแล้วก็ 2,200 damage เพิ่ม280ประมาณ 6,000 นะ ใช่ครับเพิ่มมาประมาณนี่ครับผม 11,000 นะสำหรับตัวละครนี้ถ้าไม่ใส่ orb เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะค่อนข้างอ่อนนะแต่ว่าถ้าใส่ orb เนี่ย damage หมื่นกว่าคือใครที่เล่นอยู่โลกหนึ่งเนี่ยตัวละครนี้ถามว่าดีไหมมันก็พอเล่นได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้แตกต่างอะไรสำหรับเราเนี่ยเวล100กว่าเนี่ยคงไม่ได้ใช้หรอกตัวนี้ buff ดีไหมเฉยๆครับต่อมาครับตัวนี้ครับ Evil Shade ครับผมมันน่าจะ buff ขึ้นมา1ขั้นนะเพิ่มอัปเกรดมาขั้น1นะครับ โอเคเราตีดิโอเคอุ้ยโอ้โหแอนิเมชันไม่ lag โอเคขออนุญาตอัพไปเลยแล้วกันนะโอ้ตอนนี้เป็นฟันเป็นโคนนะแล้วก็มันเพิ่มมาแค่ขั้นหนึ่งนะครับทุกคนโอเคเพิ่มขั้นนี้มานะ damage เพิ่มประมาณ 5,000 นะครับแค่นี้เหรออัพไป โอเคก็เป็นโคน5วิโจมตี1ทีโอเคนะครับโลก1พอเล่นได้นะโลก1เล่นได้ทันจิโร่ของเรานะครับทันจิโร่ใช้เงิน400รู้สึกเหมือนจะ buff มา2อัปเกรดครับเราก็ buff ไปอัพไป โอเคปานวาลีครับผมนี่โอ้โห damage 320เอ้ยอันนี้เลือดไหลอันนี้น่าจะปกติใช่ไหมเพราะว่ามันเอามา combo กับของเนซึโกะนะครับอ่ะ2ขั้นนะครับจริงๆคือปกติก่อน buff คือประมาณนี้นะ damage อยู่ที่626นะครับตอนเลเวล80นะเพิ่มเข้ามาก็คือ 1,450 damage เพิ่ม300แล้วก็ 3,000 damage เพิ่ม716ก็คือมันจะทำให้ทันจิโร่เนี่ยตีเลือดไหลแรงขึ้นนะแต่ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยในช่วงที่มัน6ดาวเนี่ยมันเลือดมันจะไหลด้วยนะครับแล้วก็เอาไป combo กับเนซึโกะร่าง6ดาวด้วยก็น่าจะแบบเป็น meta แรกๆเลยนะ ก็ถ้าโลกหนึ่งเล่นก็นั่นแหละครับก็ได้อยู่นะครับแต่ส่วนตัวคิดว่ามองว่าเฉยๆนะเพราะว่าเราเล่นกันมาไกลแล้วไง แต่ว่าผู้เล่นใหม่ที่ดูวิดีโอนี้นะครับตัวละครนี้ก็เอาไปเล่นได้นะครับโอเคเราอัพกันดีกว่าเซนนิสึนะครับ buff มาทั้งหมดประมาณ2ขั้นเหมือนกันนะอัพเพิ่มอัปเกรดขึ้นมา2ขั้นนะครับโอเคเซนนิสึเป็นตัวละครที่ตีเร็วนะครับทุกคนตีเร็วมากนะครับเราจะอัพไป โอเค2ขั้นสุดท้ายนะครับจะเพิ่มมา700นะครับระยะเพิ่ม6 damage เพิ่ม125นะครับนี่นะ3,558 6,800นะครับแล้วก็ขั้นสุดท้ายคือเพิ่ม damage อย่างเดียวนะครับ 1,100 damage เพิ่ม160แต่ว่าถ้าอัพจริงๆตอนใส่ orb ก็คือ oh my god เพิ่มประมาณเกือบ 5,000 ได้นะก็ถือว่าโอเค 11,051 นะครับ 1.5 วิโจมตี1ทีระยะอยู่ที่21นี่คือเซนนิสึนะครับทุกคนใช้เงินแค่ประมาณ 5,000 เองนะครับส่วนตัวก็มองว่า buff เฉยๆนะครับส่วนมากก็คือเป็น buff ให้โลกหนึ่งนะครับต่อมาครับตัวละครนี้ครับตัวละครนี้นะครับผมก็ได้ทำการ buff อัปเกรดขึ้นมานะครับ2อัปเกรดนะฮะทุกคนปกติแล้ว damage อยู่ที่ประมาณ 5,547 ครับทุกคน เพิ่มมา 2 ขั้นนะ ตอนนี้เป็น Full AOE นะ ก็คือใช้เงิน 5,000 damage เพิ่ม 13,000 4,900 damage เพิ่ม 18,000นะครับ โอเค damage อยู่ที่ประมาณ 87,607 นะครับ 6 วิโจมตี 1 ทีนะฮะ อันนี้เป็น buff สำหรับผู้เล่นที่กำลังหาตัวที่เอาไปผ่าน story โลก 2 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวละครที่ดีพอสมควรนะครับ เพราะว่า buff มาใช้เงินแค่ 20,000 damage เพิ่ม 80,000 เนี่ย แล้วก็เป็นธาตุที่เอาไว้ชนะธาตุพืชด้วยนะครับ อันนี้คือดีนะ ถ้า buff นะ damage ประมาณ 260,000นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามา buff พวกนี้บ้างดีกว่านะครับ ปกติแล้วนี่คือ 21,000นะครับ 28,000 11,000 กับ 1,700 ไปครับ buff เลย โป๊ะ นี่ครับ 71,000 84,000 33,000 แล้วก็ประมาณ 5,054 นะครับ อันนี้คือมันเลือดไหลนะ ก็ต้องทำใจ damage ตรงนี้ครับ แต่ว่าเลือดไหลค่อนข้างแรงนะ ถ้า damage ขนาดนี้นะ ต่อมาก็คือตัวละครนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะวางกันเลยนะฮะตัวละครนี้นะครับผมก็ได้ทำการ buff นะครับผมมา 1 อัปเกรดนะ อัพไปนะครับ มันมีทั้งหมดกี่ขั้นวะเนี่ยโอ้ มันเยอะมากเลยนะเนี่ย โอเคซอยนะครับ ก็ประมาณ 9 ขั้นครับทุกคน อัพมาอีกขั้นหนึ่งก็คือเป็นขั้นที่ 9 นะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ 8,500 นะ damage เพิ่ม 40,000 นะครับ ถ้าเกิดเราอัพไปก็ประมาณนี้ ผมคิดว่าตัวละครนี้มันเอาไว้ลง raid นะทุกคน ดูจากลักษณะแล้วก็ damage แล้วก็ธาตุที่มันไอ้นี่มานะครับ รู้สึกว่าเอาไปลง raid ที่เป็น holy น่าจะเหมาะมากนะครับ แต่ว่าตีค่อนข้างนานไปหน่อย แต่ว่าตัวละครหนึ่งเนี่ยใช้แค่ 20,000 เองครับทุกคนสำหรับตัวละครนี้นะครับ ก่อน buff นะครับ ก่อน buff นะอัพมาประมาณ 8 ขั้นนะครับ damage อยู่ประมาณ 78,000นะครับ แต่ว่านี่คือนี่ฮะ damage อยู่ที่ 118,000 นะครับ ขั้นสุดท้ายเนี่ยให้มา 40,000 ก็คือเยอะมากนะครับ ถ้าสมมติผม buff นะทุกคน โอเคเดี๋ยวผม buff ให้ ก็ถ้าเกิดเรา buff นะครับ damage จะอยู่ที่ 356,000 นะครับ 9 วิโจมตี 1 ที ระยะก็ค่อนข้างดีนะ 90 แต่ก่อน buff เนี่ย damage อยู่ที่นี่ครับผม 234,000 นะครับ ก็เหมือนเดิมครับระยะเวลาการโจมตีนะครับทุกคนประมาณนี้มาต่อกันที่โบลอสกับตัวละครที่จากเรื่องม็อบ100 นะครับทุกคนโบลอสนะครับ buff มา 2 ขั้นนะครับ เราไปอัพเลยครับ เราไปอัพเลยแต่ผมคิดว่าตัวละครมันต้องระยะมันต้องโหดกว่านี้หน่อยนะครับ อัพมา 2 ขั้นนะ โอ้ต่อยตูมโอเค ที่ผมมีคือเลเวลอยู่ที่ 1 นะครับทุกคนโดยปกติแล้วคือ damage อยู่ประมาณ 32,250 นะครับมัน buff ขึ้นมา 2 ขั้นนะก็คือเพิ่ม damage นะครับผม 17,000 นะครับแล้วก็ใช้เงิน 9,000 นะครับแล้วก็นี่ครับผมใช้เงินนะครับผม 70,000 นะ damage เพิ่ม 230,000 ครับทุกคน ตัวละครนี้นะครับมันดีนะ ผมคิดว่ามัน buff ออกมาดีมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่ระยะมันแค่ 45 นะมันไม่ค่อยดีตรงนี้แหละ แต่ผมคิดว่ามันเก่งมากแล้วก็ค่อนข้าง meta นะครับ story พอสมควรนะจากตอนแรกนี่คือแบบไก่กาปลากระป๋องมากครับตอนที่ผมเห็นครั้งแรกนี่ผมก็ what the ทำไมมันเป็นตัวละคร 6 ดาวที่ไก่กามากเลยครับนี่ฮะตอนแรกมาแค่นี้ครับ damage 32,000นะครับทุกคนถ้าเป็น 175 เนี่ยก็ damage ประมาณ 60,000 กว่า ซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ไม่ดีอะมันไม่ดีเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับ buff มา 2 ขั้นนะครับใช้เงินอีกประมาณเท่าไหร่ 79,000 นะแต่ damage อยู่ที่ประมาณเกือบ 300,000 นะครับทุกคนก็คือ 280,000 นะครับซึ่งดีมากๆนะครับถ้า buff เนี่ยก็เดี๋ยวให้ดู buff เลยแล้วกันนะครับ damage อยู่ที่ 837,750 นะครับผมระยะ 15 5 วิโจมตี 1 ทีซึ่งเร็วอยู่นะครับทุกคนต่อมาครับทุกคนตัวนี้นะครับผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าจากม็อบลอยแล้วกันนะครับตัวละครนี้นะครับนี่ถือสมุดแบบนี้นะฮะอ่ะรอดูกัน buff อัปเกรดขึ้นมา 1 ขั้นนะครับโดยปกติแล้วเราอัพไปเนี่ยประมาณขั้นนี้นะโอเคอันนี้คือโดยปกติของมันนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ 29,000 นะครับทุกคนที่ผมมีคือเลเวล10นะครับ 29,000 นะ5วิโจมตี1ทีนะครับตีเป็น5วิแล้วกันทำไมจะมี 0.9 ทำไมก็ไม่รู้ระยะดีโอโบลอสนะครับทุกคนแต่ว่าขั้นสุดท้ายเนี่ยมันทำมาดีมากนะดูนะครับใช้เงินนะครับผม 7,100 นะครับ damage เพิ่มนี่ฮะ 13,000 นะครับทุกคนเปลี่ยนแอนิเมชันครับ แอนิเมชันเป็นอะไร ก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า damage อยู่ที่โอ้โหเลขกลมมากครับก็คือ 43,000 นะครับทุกคนตัวละครนี้ก็ถามว่าเอามาดีไหมผมว่ามันก็ meta story อยู่นะเพราะว่า damage ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ถ้าเวล175 175 damage เกือบแสนนะครับทุกคน5วิโจมตี1ทีนะครับค่อนข้างเก่งนะเป็นธาตุพืชด้วยนะครับทุกคนสำหรับตัวละครนี้โอเคเดี๋ยวเรามา buff กันนะครับถ้าเรา buff นะครับปกติแล้ว damage อยู่ที่ 80,000 แต่ว่าอันนี้ damage อยู่ที่ 130,000 นะครับทุกคนคือจริงๆผมรู้สึกว่าโบลอสเนี่ยผมควรจะสุ่มเก็บไว้นะผมควรจะสุ่มเก็บไว้เพราะมันเป็นตัวยืนพื้นนะครับที่ค่อนข้างแรงนะครับโอเคผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณน้องคนดีด้วยครับที่ให้ยืม ID มารีวิวนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะในวิดีโอนี้ใครคิดเห็นอย่างไรกับการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับคุณคิดว่าตัวละครไหนดีขึ้นหรือว่าตัวละครไหนเฉยๆก็รบกวนคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย